รู้สึกว่ามีเบียร์หลายแบบมากเลยนะคะโอ้โหมีเบียร์หลายสีซะด้วยนะคะนี่เบียร์ดำเบียร์อะไรก็มีหมดนะรู้สึกว่าเมาเอ้ยทุกคน เมาจริงด้วย <laughs> เฮ้ย สวัสดีทุกคนเลยจะบอกว่าพี่นิวนะคะได้รับอีเมลนะคะจาก Roblox ตอนแรกก็งงว่ามันคืออีเมลอะไรเพราะปกติเนี่ยเกม Roblox ไม่เคยจะส่งอีเมลหานะคะแต่พอได้มาอ่านเนื้อหาเนี่ยก็เหมือนกับว่าทางเกม Roblox เนี่ยได้ส่งมาบอกเราว่าถ้าเกิดเรายืนยันตนเนี่ยว่าเรามีอายุ 17 บวกขึ้นไปเนี่ยทางเกม Roblox เนี่ยก็จะให้พี่นิวนะคะเข้าไปเล่น map 17 บวกนั่นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้เกม Roblox เนี่ยได้ทำการคัดสรรหรือว่าจัดแยกนะคะ map ที่มันแบบว่า 17 บวก อะไรคือ map 17 บวก ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนี่ยว่ามันคืออะไรยังไงนะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงหน้าเว็บ Roblox นะจะเห็นว่านี่มันมาใหม่นะคะ Exclusive for Age 17 บวกนะหรือว่าพิเศษสำหรับคนที่มีอายุ 17 บวกขึ้นไปงั้นเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า map ที่มันแบบว่า 17 บวกเนี่ยมันมี map อะไรบ้างพอพี่นิวกดเข้ามาดู map ที่เกี่ยวกับอายุ 17 บวกขึ้นไปเนี่ย มันก็ดูเป็น map ธรรมดาธรรมดานะดูไม่ใช่ map ที่แบบว่าควรจะเป็นอายุ 17 บวกเล่นน่ะเราก็เลยงงๆนะคะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาเล่นแบบนี้กันดีไหมทุกคนมันบอกว่าอายุ 17 บวกเท่านั้นนะถึงจะเล่นได้เป็น map ประมาณแบบว่าให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นแนว roleplay อยากรู้เป็นยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะว่ามัน 17 บวกยังไงเนี่ยเอาแหละเราก็เข้ามาใน map แล้วนะคะก็อย่างที่บอกนะว่าใน map นี้เนี่ยมันบอกว่าอายุ 17 บวกเท่านั้นถึงจะเข้ามาเล่นได้นะมันจำกัดนะทุกคนพอเราเข้ามาแล้วนะคะมันก็เป็นแนวแบบว่า map roleplay แนวไว้อะไรแบบนี้นะคะแบบให้เราเล่นเล่นไปเรื่อยๆมานั่งมานอนอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ทำการแบบว่าเดินสำรวจนะคะมันก็ประมาณนี้เหมือนกับว่าเรามาพักผ่อนหย่อนใจบ้านใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดินไปตรงไหนก็จะมีแต่ที่นั่งที่นอนนะคะมันเป็นแบบแนวไว้นะทุกคนนะ มีตรงมีเต็นท์ด้วยอ่ะก็เข้าไปนั่งนะคะแบบนี้เป็นไงท่านอนคือแบบว่าคิมิโนโตะมากนะคะประมาณนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเวทีการแสดงนะทุกคนนะเย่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 ว่าแต่มีใครมาดูเราบ้างเฮ้ยจะบอกว่าในแบบนี้คนเล่นเยอะอยู่นะคะคือแบบว่าถือว่าแบบเล่นเยอะเลยอะแต่ว่าคนหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ว่าอ๋อเหมือนกับว่าเราอยู่ในโซนของบนตึกนะคะเราอยู่บนตึกชั้นสูงสุดงั้นเดี๋ยวเราลองกระโดดลงไปนะฟึบโอ้โหกระโดดลงมาแล้วนะคะพอเรากระโดดลงมาเนี่ยจะเห็นว่ามีคนนะคะเข้ามาเล่นเยอะมากนะทุกคนคนเล่นเยอะจริงนะนี่แสดงว่าบุคคลเหล่านี้อายุ 17 บวกกันใช่ไหมเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วยังไงเนี่ยแล้วมันจะให้เรายังไงมันก็คงอารมณ์แบบว่าเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในไหมเพราะมันบอกว่าเข้าไปข้างในได้โอเคนี่เลยนะเราก็เข้ามาข้างในซึ่งด้านในนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรอ๋อเหมือนกับว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นเวทีการประกวดเหรออย่าบอกนะว่ามีการประกวดนะอ่ะเดี๋ยวดิลองนั่งดิดูท่านั่งซะก่อนเป็นไงถ้าเกิดเราเปลี่ยนที่นั่งมันก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะฟึบนี่ไงเปลี่ยนท่านั่งลองย้ายมานั่งตรงนี้ดินี่ไงก็ประมาณนี้นะทุกคนนะว่าแต่มัน มัน17บวกยังไงเนี่ยแล้วก็จะบอกกับทุกคนนะว่าแมปแนว17บวกเนี่ยเฮ้ยมีน้อยมากทุกคนเนี่ยพอเลื่อนลงมามันก็ไม่มีแล้วนะคะมีน้อยมากต่อไปเดี๋ยวเรามาดูแมปนี้กันดีกว่านะความหายนะผีดิบนะนี่เลยนะทุกคนนะแมปชื่อว่าความหายนะผีดิบหรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Zombie Downfall นะคะหรือว่าแมปนี้มันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าอ่ะด้วยความที่มันมีผีซอมบี้อะไรแบบนี้เลยกลายเป็น17บวกอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเอาละเข้ามาในแมปแล้วนะคะกับแมปซอมบี้นั่นเองนะทุกคนมันบอกว่า17บวกมาเลยจ้าดูซิว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียวอ๋อนี่ไงมันมีการส่องเพื่อนด้วยนะคะเดี๋ยวเราขอส่องเพื่อนดิอุ้ย นี่ไงซอมบี้โอ้โหมาแล้วซอมบี้จ้าซอมบี้โอ้โห17บวก17บวกมากบอกเลยว่า17บวกมาก17บวกยังไงเนี่ย เฮ้ยทุกคนโอ้จะบอกว่าตรงนี้มีอาวุธปืนเพียบเลยนะคะแล้วซื้อยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูดิตอนนี้คือแบบว่าเราอยากได้ปืนนะคะดูเหมือนกับว่าเราต้องทำการสุ่มปืนอย่างนั้นเหรอต้องใช้เงินประมาณ10โกนะคะตอนนี้เรามีกี่โกเนี่ยเอาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคน
Weapon stations are online.
มาแล้วมาแล้วสวัสดีจ้ามาแล้วเพื่อนฉันมาช่วยนายแล้วฉันมาช่วยนายแล้วว่าแต่เราได้ปืนอะไรเนี่ยมองไม่เห็นปืนเลยเนี่ยดูดิว่า17บวกยังไงเนี่ยหรือว่าเป็นการยิงซอมบี้เลือดสาดหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอตัวซอมบี้เลยนะ
Weapons upgrades.
มาแล้วนี่ไงมันบอกว่าซอมบี้กำลังออกมาโอเคแสดงว่าซอมบี้ออกมาเป็นเวลา
Got visual on undead, heading y'all's direction.
ใครมาเคาะระฆังแถวนี้ ว่าแต่เสียงใครพูดเนี่ย
Over.
เหมือนกับว่ามีคนวิทยุเสียงมานะทุกคนตอนนี้เรายังไม่เจอซอมบี้เลยนะนี่เพื่อนเราอยู่กันนายแค่2คนเหรออ๋อจะบอกว่าเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาดิ เอาดิเฮ้ยจะบอกนะว่ากระสุนมีจำกัดเนี่ยเฮ้ย เราช่วยยิงเพื่อนเราช่วยยิงนี่เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยนี่มันซอมบี้พ่อครัวดิเอาดิเอาดิโอ้โหโอ้โหโอ้มาเฮ้ยกระสุนหมดทำไงอะยิงมันโอ้โหตายแล้วเพื่อนช่วยกันช่วยกันนี่โอ้จะบอกว่าถ้าเกิดเรายิงซอมบี้ตายตัวหนึ่งเนี่ยเราได้เงินมา3 บาทนะจะบอกว่าปืนเพื่อนเรานี่แข็งแกร่งมากยิงเดี๋ยวเราช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงโอเคมาอีกแล้วมาดิมาดิโอ้โหซอมบี้หัวหมุนเลยถึงว่า17บวกหรือเปล่าเนี่ยยิงทีซอมบี้หัวหมุนเลยไปไหนต่อละเพื่อนนายไปไหนแล้วก็ไปด้วยนะอ๋อต้องเข้ามาในนี้เหรอโอเคจ้ามาไหนไหนเนี่ยโอ้โหจะบอกว่าบนนี้ซอมบี้ก็เยอะเหมือนกันนะเฮ้ยช่วยยิงโอเค ขึ้นมาเลยเพื่อนโอ้โหมาแล้วมาแล้วเอาดิเอาดิโอ้โหยิงมันมากเฮ้ยกระสุน reload เอาดิเอาดิ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเรายิ่งยิงซอมบี้เยอะเท่าไหร่นะเรายิ่งจะได้ตังค์นะทุกคนนะจะบอกว่าอีกประมาณ10วินะคะเดี๋ยวซอมบี้ก็จะเกิดใหม่นะทุกคนนะเห็นไหมเนี่ยมันมีการนับถอยหลังด้วยนะคะเอาแหละซอมบี้กำลังจะมาแล้วนะทุกคนนะมาแล้วมาแล้วจ้าซอมบี้กำลังมามาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาดิ เอาดินี่มาเลยจ้าฉันอยากได้ตังค์จ้าโอ้โหซอมบี้เต็มโอ้ซอมบี้เต็มเลยโอ้ยซอมบี้มีเคลี้ยงก้อนหินด้วยอะว้าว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 ซอมบี้มีการเคลี้ยงก้อนหินด้วยคิวเอง ววู้ฮู้มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลยกระสุนโหลดไม่ทันอุ้ยเอาดีเอาดี17บวก17บวกนี่17บวกตรงไหนก็ไม่รู้เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่โอเคโอ้โหตอนนี้ได้ตังค์มา66บาทโอเคก็สรุปว่า map นี้นะเป็น map แนวยิงซอมบี้นะแต่ว่าเป็น map แนวยิงซอมบี้17บวกหรือว่าคนที่อายุ17บวกต้องเข้ามาเล่นได้เท่านั้นนะอายุต่ำกว่านี้เล่นไม่ได้พี่นิวก็งงๆเหมือนกันนะคะว่ามันแบบมัน17บวกตรงไหนเนี่ยต่อไปเรามาเล่น map นี้กันนะทุกคนนะนี่ชื่อ map ว่า Drink นะหรือว่าดื่มนั่นเองเป็น map ที่เล่นเยอะที่สุดนะคะใน map แนว17บวกเพราะว่ามีคนเล่นเยอะถึง70คนอ่ะไปดูกันนะว่ามันแบบว่าจะสนุกหรือเปล่าไปดูกันนะเอาล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map แล้วนะคะโอ้โหคนเล่นเยอะจริงอ่ะมาดูกันนะคะว่ามันเป็น map แนวไหนเนี่ยแต่ที่รู้คือเป็น map แนว17บวกนะเหมือนกับว่ามันมีอะไรเนี่ยมี item ให้เราด้านล่างอันนี้คือน้ำเปล่านะคะ water นะคะนี่ใสๆแบบนี้คือน้ำเปล่านะไม่ใช่เหล้าไม่ใช่เบียร์นะอันนี้คืออะไรโคล่านะคะโคล่าค่ะโคล่าโอ้จะบอกว่าใน map นี้นะคะโอ้โหกราฟิกสวยมากสังเกตกระป๋องโค้กโคล่านะคะเห็นไหมบล็อกโคล่าเราอะบ็อกซี่อะแสงเงาวับวาวเลยนะคะคือแบบว่ากราฟิกสวยมากอันนี้เป็นอะไร hard box โคล่านะคะเป็นโคล่าแบบเข้มข้นเหรอรู้สึกว่ามันจะเนี่ยเจอแล้วเจอเบียร์แล้วหนึ่งนะคะนี่จะบอกว่ามีเบียร์นะคะนี่เป็นไงเบียร์ฟองฟอดเลยนะคะถึงว่า17บวกมันอาจจะแบบว่ากินแล้วเราเมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะเลยเป็นแบบที่แบบว่าเด็กเล่นไม่ได้หรือเปล่าอ่ะลองกินดูนะคะถ้าเกิดเรากินเข้าไปเราจะเมาไหมเนี่ยอ่ะลองดื่มอีกรอบนึงจะบอกว่าดื่มอะไรอ่ะปากอยู่นี่ปากอยู่นี่เอาไปดื่มตรงไหล่ทำไมเนี่ยเฮ้ยอ่ะรู้สึกว่ามีเบียร์หลายแบบมากเลยนะคะโอ้โหมีเบียร์หลายสีซะด้วยนะคะนี่เบียร์ดำเบียร์อะไรก็มีหมดนะรู้สึกว่าเมาเอ้ยทุกคน เมาจริงด้วย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะคือตอนเนี้ยพี่นิวเมาแล้วนะคะคือโอ้โหเมาจริงเมาของแท้เลยเนี่ยโอ้เอ้าวิ่งไปเลยค่ะ <laughs> วิ่งไปเลยอะเอ้ยเมาจริงไม่จกตาทุกคนตอนนี้คือพี่นิวเมาไปเลยคือเมามากด้วยนะเพราะว่าพี่นิวกินไปหลายแก้วมากก็กินเบียร์ไปหลายอย่างมากนะคะแล้วทำยังไงจะตื่นน่ะช่วยค่อยแน่ ช่วยค่อยด้วยอ่ะสั่งเมาหรือยังอ่ะตอนนี้สั่งเมายังจ๊ะยังไงเนี่ยดูดิเราหลับกลางร้านเอ้าอุ้ย เราเมาหลับกลางร้านไปเลยอะโอเครู้สึกว่าตอนนี้สั่งเมาแล้วนะคะในขณะที่เพื่อนเราคนนี้นะคะเมาหน้าคว่ำไปเลย เฮ้ยถึงว่าแบบนี้มัน17บวกเฮ้ยจะบอกว่ามีห้องน้ำด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวขอเข้าไปดูห้องน้ำดิโอ้โห เฮ้ยจะบอกว่าห้องน้ำสมจริงมากอ่ะอันนี้เป็นห้องน้ำของผู้ชายส่วนด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำของผู้หญิงนะคะนี่นั่งได้ด้วยได้ไหมล่ะเอ้ยอย่าบอกนั่งไม่ได้สมมตินะคะถ้าเกิดเรามาดื่มนะคะดื่มในห้องน้ำนะคะเราจะไปอ้วกตรงโถส้วมเหมือนเพื่อนไหมนะเราก็ทำการ ดื่มเข้าไปนะทุกคนนะ ดื่มไปจ้ะดื่มแบบประมาณ 4-5 แก้วเลยอะตัวนี้ดื่มไป4แก้วแล้วอะแก้วที่5อันนี้คือแก้วที่5นะคะแก้วที่6โอ้เริ่มโอ้ภาพตัดเลยทุกคนภาพตัดเลยอะ ไม่รอช้านะคะภาพตัดไปเลยค่ะทุกคนตอนนี้เนื่องจากเราดื่มเกิน5แก้วอ๋อเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราดื่มไปหลายแก้วเนี่ยภาพมันจะตัดไปเลยนะคะไม่เห็นอะไรเลยโอเคแล้วเราก็เนี่ยมานอนเมาในห้องน้ำนะคะ <laughs> ช่วยด้วย โอเค อ่ะเก็บแก้วก่อนอ่ะรู้สึกว่าตอนนี้ภาพยังยึกยือเลยทุกคนเห็นไหมโอเคสรุปว่าในแมปนี้นะคะอ่ะตอนนี้เราก็ยังไม่ส่างเมานะคะเนื่องจากเรายังเห็นภาพเบลอๆยึกยือเลยทุกคนเนี่ยจะเห็นว่ามันมีฟองมาจากหัวเราจากตัวเราแสดงว่าเรายังเมาอยู่นะคะจะบอกว่าในแมปนี้เนี่ยเป็นแมปที่ให้เราเนี่ยมาจำลองการเมานะคะถ้าเกิดใครไม่เคยเมาในชีวิตจริงเนี่ยก็มาเมาในแมปนี้ได้นะเสมือนจริงมากทุกคน <laughs> ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีแมปจำลองการเมาเหล้านะคะแต่ว่าต้อง 17 บวกเท่านั้นนะถึงเข้ามาเล่นได้อะแล้ววันนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามารู้จักกับแมปแนว 17 บวกนะคะในเกมโรบล็อกถ้าเกิดใคร 17 บวกก็ลองเข้ามาเล่นได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆเฮ้ยอะไรอะทุกคนมีไฟลุกเกิดขึ้นอะไรอะเอ้ยเราขึ้นไปได้ไหมเราอยากขึ้นไปทำไมมันไฟลุกอะอ๋อมันก็ว่าบนเวทีนั้นเขาแสดงละครให้เราดูเหรอโอเคงั้นเราจะเป็นผู้ชมที่ดีนะเราจะมานั่งนะคะนี่เป็นไงมีเสียงกลองเสียงอะไรด้วยเนี่ยเราก็ดื่มไปด้วยแล้วก็นั่งชมไปด้วยนะคะรู้สึกว่าในระหว่างที่เรากำลังนั่งชมนั้นเราเริ่มเมาอีกแล้วนะคะทุกคนเริ่มเมาอีกแล้ว <laughs> มองอะไรไม่เห็นแล้วบนเวทีนี้ผ้ามัวไปหมดแล้วขอลุกหน่อยดิโอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยรู้สึกว่าเดินเอียงเดินเซแล้วนะคะเนี่ยจะบอกว่าจะไม่กินเหล้าอีกต่อไปแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยรู้สึกเวียนหัวมากช่วยด้วยช่วยหิ้วเรากลับบ้านด้วย
When I was just a boy, Christmas brought so much.